หอเป็ด
เอ่อกระชับมดลูกและกระเพาะปัสสาวะ
ครับครับ
นี่แหละที่ช่วยที่ช่วยเรื่องของเอ่อคุณกัลยาเนี่ยก็เรื่องนี้แหละเรื่อง
อืม
เนี่ยต้องให้เขาเลย
ยาดีมากเลยมันจะช่วยเรื่องล้างก็
เออ นี่แหละเขาทำให้เนี่ยเดี๋ยวให้เขาทำให้อีก
ให้เส้นมันเข้าที่อ่ะ
ป้าเขียวพูดเร็วว่า พูด ป้าเขียวพูด
โอ้
อ๋อท่านี้เป็นท่าที่ใช้ส้นเท้า ยันมดลูกและกระเพาะปัสสาวะให้กระชับขึ้นแต่ควรจะทำหลังจากที่นวดแต่งท้องแล้วถ้าทับหม้อเกลือได้ด้วยก็จะดีค่ะ ทำให้ปัญหาเรื่องของ
แถมให้
ในภายในช่องท้องน้อยเนี่ยดีขึ้น แล้วยังแก้ปัญหาเรื่องของลมปราณในร่างกายด้วยลมกองหยาบในโพรงท้อง ที่มันย้วยๆก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นช่วยให้การไหลเวียนของลมปราณทั่วร่างกายดีขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็ให้ป้าเขียวมาพูดก็เราอัดเทป